อินทผลัม Zaghloul เพาะเมล็ด สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ที่7ธันวาคม2563นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดู อัปเดต อาจจะต้นอินทผลัม Zaghloul ที่ผมปลูกไว้นะครับอันนี้อายุเขาก็เข้า2เดือนละ หลังจากปลูกที่ตอนแรกไม่มีใบขนนกนะตอนนี้เขาเริ่มมีแตกใบขนนกแล้วเห็นไหม นี่ นะครับเข้าสู่เดือนที่2ละนี่ต้น ครับ นี่ต้นหนึ่งครับ นี่ก็เริ่มแตกใบขนนกเหมือนกันอันนี้ นี่ตอนปลูกนี้ยังไม่มีใบขนนกนะ นี่เห็นไหม เริ่มใบขนนกแล้วอายุเขา เข้า2เดือนนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นอินทผลัม Zaghloul นะครับ ที่ผมซื้อมาทานแล้ว เอาเมล็ดเข้ามาปลูกนะครับ นี่ครับเห็นไหม โคนลอยไปหน่อยครับอันนี้ รดน้ำแล้ว น้ำมันชะดินโคนลอยไปหน่อย พยายามอย่าให้คนถึงเราไม่ คือถึงเรา ไม่ใช้ดินถมโคนครับแต่ว่าก็อย่าให้โคนลอยมากนะครับนี่ครับแตกใบ ขนนกแล้วเพื่อน นี่ นะตัวที่3นะ ตัวที่4นี้อันนี้โตเขาเพื่อนเลย นี่ครับดูครับต้นใหญ่ด้วย เห็นไหมค่อนข้างใหญ่เลยนี้ โตเพื่อนเลย ตอนแรกมันก็ไม่โตนะทำไมมันพอเวลาปลูกก็โตเขาชาวบ้านเขาเลยอันนี้ นี่ต้นที่5ครับนี่ ก็แตกใบขนนกแล้วเพื่อนเห็นไหม นี่ โอเคเลยแหละเริ่มโตแล้ว เขาเริ่มรัดแล้วรากเขาเริ่ม ลงดีนะเขาเริ่มนี้จะเริ่มโตไวแล้ว นี่ต้นนึงครับตัวนี้จะโตกว่าหลายต้นหน่อย นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ดูโคนใหญ่เลยนี่ โคนเบิ่มเลย เนี่ยใบ ผมไม่ได้ฉีดยานะเนี่ย มีหนอนมากินใบกุดๆเลย ถ้าไม่กินใบน่าจะโตกว่านี้นะเนี่ย เพราะใบเริ่มขนนกตั้งแตกแล้ว สลัม Zaghloul ผมปลูกไว้นะครับอันนี้ พอเมล็ดนะอันนี้ไม่ใช่เนื้อเยื่อนะครับเพื่อน Zaghloul ซื้อมากินผมจำไม่ได้แล้ว ว่าตอนนั้นโลเท่าไหร่ กินแล้วประทับใจลูกใหญ่แล้วก็ เลยเอาเม็ดมาปลูกครับ ต้นนี้ตอนแรกคิดว่ามันจะโตไวไม่โตครับ ยังอันนี้ยังใบยังไม่มีขนนกนะเพื่อนก็เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มแตกใบขนนกแล้ว อันนี้ ต้นนี้อีกหนึ่งต้นครับ ต้นนี้ก็ เริ่มแล้วนี่ใบขนนกเพื่อนเห็นไหม นี่ใบนี้ขนนกเต็มที่แล้ว ก็ตามอายุเขาครับเพื่อน เพราะตอนที่ผมเอาลงก็ ตอนที่เอาลง ถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนกับ เราชำ เมล็ดค่อยประมาณ 4-5 เดือนซึ่งเขายังไม่แตกใบขนนกเพราะใบขนนกเนี่ยมันจะเริ่มแตกประมาณเดือนที่6นะ เนี่ย นี่ก็เหมือนกันนี่เพื่อนดูดิ ส่วนหนึ่ง ที่ เขาจะอาจจะเติบโตช้าเพราะหนึ่งตอนที่ผม เอามาปลูกอันนั้นน่ะ คือ เขาอาจจะชะงักครับเพราะผมอ่ะ ใส่ถุงชำแล้วปล่อยรากเขาลงดินไงพอรากลงดินเนี่ย เวลาถอนยกเอามาปลูกใหม่อ่ะ คือรากเขาขาดอ่ะ เนี่ย อาจจะต้องชะงักนิดหน่อยช่วงแรก นะ เพราะผมปลูกในถุงชำแล้วปล่อยรากเขาลงดินไหล เวลาขุดออกมา มันก็เหมือนรากเขาขาดอ่ะเขาก็เริ่มต้นใหม่ นี่ก็เริ่มแตกใบนกกันนี้ แต่นี้ต้นเล็ก นะ อันนี้ต้นหนึ่งครับ ตัวนี้ต้นใหญ่อยู่ ใบใหญ่อันนี้ แต่ก็เหมือนกับต้นครับเพื่อนเนี่ยเริ่มแตกใบนกเกือบต้นแล้ว เนี่ย เริ่มโตแล้ว2 เดือน เดือนที่2ยังไม่พ้นเดือนที่2ครับ เขาบอกย่างเข้าเดือนที่2นี่ครับต้นนี้ก็ ใช้ได้เลย ใบอัดง้องแง้งไปหน่อย นะ นี่ดูโคนเขา นะแต่ใบของนกเริ่มแล้ว เดี๋ยวพอเนี่ยพอเขามาปุ๊บนะเขาจะรัดแล้วตอนนี้เขาจะโตไวเลย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเปรียบเทียบ ตัวนี้ ก็เป็นพอเมล็ดเหมือนกันครับ วันนี้อายุเขา ผมปลูกเมษา นี่เดือนอะไร ธันวา ก็อีก4 เดือนก็ครบ2 ปีตอนนี้ ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่รดน้ำนิดหน่อยรดวันเวลาว่างที่รดน้ำ ยังไม่แสดงเพศแค่นี้2 ปีเข้าปี2พอดี นี่ต้นหนึ่งต้นท้ายของ Zaghloul นะเพื่อน นี่อันนี้ ก็โอเคอยู่ ยังไม่ใบของนกอ่อนเริ่มแล้วครับนี่ใบนกเริ่มแตกแล้ว เพิ่งแตกขึ้นมา โอเคแหละ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นนี้เป็น อะไรอะ ผมทานผลแห้งมา เล็กนัวใช่ เล็กนัวเนี่ยตอนนี้ผลแห้ง โตไวนะดูเลยนี่ <coughs> ยังไม่ครบปีนะเนี่ย ดูต้นเขาโตดิโตเยอะเลย แต่ <coughs> อาจจะเป็นอวบก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียกันแน่ เนี่ยฮะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยมาดูส่งท้ายต้นหนึ่งต้นนี้เป็นเพาะเมล็ดเหมือนกัน ก็น่าจะเป็น อะไรนะ เล็กนัวเหมือนกันเนี่ย อายุเขาก็จะ2 ปีก็มันเดือนเมษาเหมือนกันนี้ต้นโยโตอยู่นี่ต้นใหญ่อยู่ครับอันนี้ ใหญ่เลยยังไม่แสดงเพศนะเพื่อน คิดว่า ปีนี้น่าจะแสดงเพศแล้ว บางต้นก็แสดงเพศไปแล้วนะ อันนี้ก็ยังครับมีต้นหนึ่ง ยังไม่แสดงเพศแต่ต้นนี้แสดงเพศไปแล้ว ไม่รู้ว่ายังไงกันแน่บางที ออกมามันก็เป็นกระเทยนะมันก็มีลูกนะแต่มันก็เป็นตัวผู้ไปเลย ก็เลยไม่รู้ว่ามันเพศอะไรกันแน่เพราะไม่ได้ดูมันอะ ตอนออกมาเป็นจั่นแล้วก็เอ้าเป็นลูกไปตัวงงเหมือนกัน มีลูกติดมากับจั่นด้วย ตอนทิ้งไว้ไม่ได้ผสมเขา เห็นจั่นเห็นไหมเห็นจั่นเห็นจั่นไหมเนี่ย ออกนอกฤดูตัวนี้ ก็เลยเก็บไว้ดูก่อนไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย ถ้าเป็นตัวผู้นอกฤดูก็โอเคเก็บเกสรนอกฤดูไว้ นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงก่อนครับกับ อัปเดตเจ้า อินทผลัม Zaghloul เพาะเมล็ดนะครับที่ผมซื้อมา ย่างเข้าอายุ2 เดือนนะครับโอเคครับคลิปนี้จบนี้ครับสวัสดีครับ